สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอ อี พี กัน อี พี ที่หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะมาทำ รูปถ่ายย้อนยุคของวัดโคสิตารามก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้นะครับนะ ผมก็ มีเคล็ดลับดีๆนะครับ จากพี่ๆเพื่อนๆที่ศิษย์วิญญาณศิษย์ของ บารมีของพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตาราม ที่อยากจะเข้ามาเล่นวัตถุมงคลย้อนยุคยอดนิยมของ หลวงพ่อนะครับนะก็วันนี้ก็เข้ามากันเยอะมากนะครับนะทุกปีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ทุกคนรอคอยในรุ่นใหม่ของปีหกเจ็ด ว่าปีนี้จะชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่หลายๆท่านก็เข้าไปเก็บรุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่ปีสามเก้าถึงปีหกเจ็ด และท่านก็ มีบูชากันเยอะนะครับ เปลี่ยนมือกันเยอะแล้วก็เดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงวัตถุมงคลก็ง่ายเยอะขึ้นนะครับ หลายๆท่านเคยดูไม่เป็นก็ดูเริ่มเริ่มดูเป็น แต่วันนี้ผมจะมา ทดสอบนะครับ หรือ cover อีกรอบหนึ่งก็คือการดูรูปถ่ายของหลวงพ่อกวย ผมจะไล่ตั้งแต่ปี อะไรบ้างก็หกหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าห้าสองตอนนี้ผมเหลือไม่ไม่เท่าไหร่นะครับห้าสองหรือจะเป็นหกศูนย์หรือต่างๆนะผมมีแค่นี้เองนะครับ แต่ผมจะคอยหาให้มาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ จะทำปีหกหนึ่งให้รุ่นบูชาครูนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดเข้ามาทั้งหมดและกดกระดิ่ง ที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปก็นี่เลย ใครที่กดติดตามกดคำว่าติดตามแล้วก็ทั้งหมดนะครับ ผมจะแจกนี้ให้ อ่านี่เลย จะเป็นรูปถ่ายนะครับ นี่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบานนี้นะครับนะแค่ทำตามกฎยังไงบ้าง กดติดตามกดทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ให้ทายเลข วันที่สิบหกนี้นะครับนะวันที่สิบหกนี้นะเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ทายเลขสามตัวบนมาเลยแล้วทายมาเลยนะว่า ใครทายถูกนะครับนะผมจะแจกให้ทั้งหมดห้าใบนี้เลยนะครับ ที่ผมบอกไว้นะครับห้าใบนี้ นี่ห้าใบนี้ ทายเลขสามตัวบนนะครับนะทายได้คนละหนึ่งสิทธิ์อ่ะอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะสมาชิกท่านใดที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับ ของบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคติรามรุ่นย้อนยุคนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ได้ได้นะครับนะผมมีแบ่งให้บูชานะครับว่านี่เลยก็ นี่นะครับ ก็ชื่อผมธนาคารผมหมายเลขบัญชีผม เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด ไอ ดี ไลน์ผม L O N G สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า หรือยิงบาร์โค้ดไปเลยนี่ครับตอนนี้ ชื่อผมรองบารมีอุทิมนะครับนะการันตีพระแท้มาตรฐานสากลวงการพระเครื่อง ใครอยากได้เวอร์ชั่นไหนก็เข้ามานะครับ ก็ปี หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ ได้หมดเลยนะครับ ผมมีให้บูชานะครับครับ ใครอยากได้รุ่นไหนก็บอกผมมาเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวงวดหน้าผมจะตั้งเป็น option ให้ว่าปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปีอะไร ปีนี้ปีอะไรจะได้รู้ว่ารูปแอคเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะปีต่อปีชื่อรุ่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมงวดหน้าผมจะทำให้นะครับแต่วันนี้งวดนี้ขอผ่านไปก่อนแล้วกันเพราะว่ามาแบบกระทันหันและคิดได้พอดีนะครับก็ท่านใดอยากจะเช่าวัตถุมงคลจากผมนะครับทักมาได้เลยเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด ไอ ดี ไลน์ผม แอล โอ เอ็น จี สอง ห้า ศูนย์ สี่ เก้า รับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะท่านใดที่เล่น Facebook อยู่นะครับท่านใดเล่น Facebook อยู่ก็เข้ามากดติดตามได้เลยนะครับเข้ามากดติดตามนี่ครับนี่กดถูกใจกดติดตามผมจะแจกนี่ให้นะครับนะท่านใดที่เข้ามาช่องแฟนเพจผมพิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่านะครับพิมพ์ผมคำนี้นะรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี ผมจะแจกตะกรุดธูปกับ แผ่นทองนะครับแผ่นทองอ่าแผ่นทองกับตะกรุดธูปที่ผมไปได้มา แค่มากดติดตามนะครับนะแล้วกดถูกใจในช่องแฟนเพจผมแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าติดตามมาจาก YouTube หรือติดตามมาจากในเฟซก็ได้นะครับนะในช่องแฟนเพจผมพิมพ์ใน Google ได้เลยพิมพ์คำว่ารองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับจะเจอแล้วก็ เอฟ ซี ด้วย อ่ะวันนี้นะครับเราก็อยากจะมาให้ พี่ๆเพื่อนศิษย์วิญญาณศิษย์สายบารมีครูแรงหรือ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคติตราม อันนี้ผมขอหยิบที่ผมเคยส่งงานมาก่อนแล้วกันครับที่ผมส่งงานมาก่อน จะเป็นรูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายของ ปีอะไรบ้างก็จะเป็นรูปถ่ายปี หกหนึ่งนะครับนะหกหนึ่งที่ผมที่ผมส่งมานะครับก็มีหลายเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชันแบบตะกรุดเดียวตะกรุดคู่ตะกรุดนะครับแล้วก็ไอ้ไม่ใช่จีวรจีวรจีวรนะครับจีวรอ่ะแล้วก็หลายๆท่านก็อยากเรียนรู้กับในทางช่องชมรมผมหรือแฟนเพจผมนะครับก็ง่ายๆวันนี้นะผมจะเรียนรู้กันแบบง่ายๆนะครับก็บอกวิธีนะครับนะการดูรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคติตราม ย้อนยุคยอดนิยมของปีหกหนึ่งรุ่นบูชาครูนะครับนี่เลยก็จะเป็นรูปถ่ายทั้งหมดสี่ แอค สาม แอค สอง แอคแล้วแต่เราจะดูแอคไหนก็ได้นะครับนะนี่เลยมีทั้งหมดสามแอค แอคแรกมีอะไรบ้างนี่ครับแอคแรกจะเป็นรูปถ่ายยันคู่ นี่ครับรูปถ่ายยันคู่นะครับรูปถ่ายยันคู่อีกแอคหนึ่งก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า นั่งกระดานสามแผ่น อีกแอคหนึ่งก็จะเป็นรูปถ่ายรดน้ำมนต์ นะครับรูปถ่ายรดน้ำมนต์นี่เลย อ่ะเรียนรู้กันเท่านี้นะครับแล้วผมจะบอกให้ว่าวิธีการดูดูกันยังไงผมก็ไม่ได้เข้ามาทำนานมากแล้วนะครับเพราะว่าพอดีติดธุระหลายๆอย่างนะครับติดธุระหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามา ทำให้กับพี่ๆเพื่อนเลยตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะเข้ามาทำได้นะครับเพราะว่า เริ่มขยายตัวเองทำอะไรได้หลายอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาทำให้เกือบเกือบทุกวันให้นะครับนะหรือจะวันวันละคลิปสองวันคลิปก็ยังดีนะครับใครอยากเรียนรู้นะครับ นี่ง่าย ๆ เลย ผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับนะอันนี้ส่วนตัวผมผมมีแค่เล่มเดียวนะใครอยากซื้ออยากหา เดี๋ยวผมถามให้แอดมินให้หรือพี่โอวัดจันทร์ นะครับนะพี่โอวัดจันทร์อาจจะมีอยู่นะครับแต่ผมไม่ให้เขาหาให้ได้นะครับหนังสือรุ่นนี้จะเป็นหนังสือรวมวัตถุมงคลย้อนยุคนะครับของต่อปี สามเก้าถึงปีหกสามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะหนังสือรุ่นนี้น่าจะออกปีหกสามนะครับก็นั้นวัดโคสิตลาเป็นคนผู้ออกให้นะครับนั้นราคาในราคาที่พันห้านะตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าจะเป็นหนังสือนะครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้เลย ผมหาให้ได้ไหมผมอาจจะหาให้ได้ในราคาที่เท่าไหร่ผมยังตอบไม่ได้นะตอนนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับนะหลาย ๆ ท่านก็อยากจะเช่านะครับอยากจะเช่าเหมือนกันนี่เลย จะเป็นหนังสือข้างใน แล้วก็จะเป็นปกขึ้นมาอีกนี้นะครับนะผมก็เก็บมาจะ สามปีสี่ปีแล้วนะข้างในจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่เขาเรียกว่ารวมวัตถุมงคลของวัดโคสิตารามนะครับนะรวมวัตถุมงคลของวัดโคสิตาราม นี่นะครับนะง่ายๆเลย อันนี้เรียนรู้กันไปก่อนนะฮะวันนี้เรามีอะไรบ้างนี่นะครับ ก็จะบอกว่าปีสามสี่เลยนะครับนะเหรียญมีอะไรบ้าง รูปถ่ายปีสองเจ็ดมีอะไรบ้างนะครับนะต้องเริ่มต้นมาเลยเพราะผมที่ผมทำไมผมถึงพูดปีสามเก้าเป็นรุ่นแรก เพราะว่ารูปสามเก้าเนี่ยทุกคนรู้จักกันดี แต่รูปปีสองเจ็ดเนี่ยน้อยคนที่จะเจอ นะครับนะผมบอกให้ก่อนแล้วก็ไล่มาเลยปีสามสี่นะครับนี่ครับนะครับปีสามสี่ อ่านี่ครับเป็นรูปถ่ายยังไงก็ดูเอานะครับนะท่านใดชอบรายการนี้นี่ครับนี่คือรูปพระนะครับ แล้วก็รูปหล่อของหลวงพ่อกวยตอนปีสามเก้านะครับ ตอนนี้ราคาก็หลายหลายหลายหมื่นนะครับนะหลายหลายหมื่นนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับเผื่อท่านใดที่อยากจะเรียนรู้นะครับนี่เลยนะครับน่าจะเป็นเหรียญนะครับนะทุกคนจะสร้างชัดเจน เพราะหนังสือรุ่นนี้ออกจากวัดโคสิตารามนะครับนะออกวัดโคสิตารามนะครับที่เรารู้จักกันเลยก็วัดบาบ้านแคนะครับบ้านแคหรือวัดที่เรารู้จักกันก็คือวัดโคสิตารามด้วยกันง่ายๆครับนี่ก็จะเป็นเหรียญรวมนะทุกรุ่นของ ที่ออกจากวัดโคสิตารามนะครับนะที่รวมวัตถุมงคลเลยก็จะเป็นเหรียญจะเป็นเหรียญหน้าหลวงพ่อแล้วก็เป็นหลังยัน อ่าหลังหนุมานเราก็มีนะครับนะหลังหนุมานเราก็มีนะครับนะไล่ไปเลยจุดจบถึงที่ ปีเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะปีเท่าไหร่เอ่ยน่าจะเป็นปีหกสามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออน่าจะเป็นปีหกสามจบที่เป็นปีหกสามถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าหนังสือรุ่นนี้ผมก็ซื้อมาตอนปีหกสามถ้าจำไม่ผิดนะก็เดือนกับปีหกสี่แล้วนะอ่านี่ดวงอันนี้ดวงใจสิทธิ์นะครับนะเป็นใจสิทธิ์อ่า เห็นไหมครับนี่ นี่จะเป็นปีรวมวัตถุมงคลนะครับนะรวมวัตถุมงคลของที่วัดนะครับนะที่วัดเลยอ่าดูกันไปนะครับนี่ ครบทุกรุ่นนะครับนะของย้อนยุคเลยไม่ว่าจะเป็นนอกวัดในวัดนะครับนะรวมกันหมดเลยต้องปีมาเลยอ่ะนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นคุณค่าหรือครูผมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมบางทีผมไม่รู้จักรุ่นนี้มีอะไรบ้างผมก็เก็บเป็นครูผมแต่ก็ไม่ได้ขายตอนนั้นได้มาสี่ห้าเล่มนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็แบ่งกันไปกับสมาชิกนะครับนะแต่ท่านใดอยากได้ท่านใดอยากได้ทักเข้ามาทางนี้เพื่อผมจะหาให้ได้แต่ราคาเรื่องราคาผมตอบไม่ได้นะอันนี้ผมต้องพูดก่อนราคาผมตอบให้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ราคากันอยู่ที่เท่าไหร่เล่นหากันเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับเพราะแต่ราคาคงไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงเพราะว่าหนังสือทุกรุ่นของทางวัดโคที่สร้างรุ่นนี้จะสร้างน้อยแล้วก็หายังพอหาให้ได้นะครับนะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรกันนี่เลยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้รูปถ่ายรูปคลิปนี้จะนานหน่อยเพราะว่าโปรโมทหนังสือให้เขาหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็เข้ามานะครับหลายๆท่านก็อยากหาหนังสือเล่มสักเล่มหนึ่งที่เรียนรู้แล้วกันครับอยากเรียนรู้นะครับว่าแท้เก๊ดูกันยังไงอ่ะเรามาดูให้สังเกตนะครับนะนี่คือเล่มเดิมจำไม่ดีนะนี่คือเล่มเดิมของผมเล่มเดิมของผมคือคำว่าเล่มเดิมคือเล่มเดิมถ้าหลุดจากปากผมไปคือเล่มเดิมคือเล่มเดิมนะครับเพราะหลายๆท่านเจอบอกว่าเล่มเดิมแต่ไม่เดิมก็มีนะครับนะอันนี้ผมขอไม่ยุ่งนะผมไม่ขอไม่ยุ่งเพราะว่าทางใครทางมันใครขายใครขายมันนะครับใครบูชาใครบูชามันผมไม่ขอยุ่งกับใครทั้งนั้นเพราะผมขายของผมอยู่ของผมนะครับผมการันตีของผมได้นะครับผมไม่ต้องบอกกลุ่มเลยว่าพระผมต้องไปกลุ่มไหนบ้างผมไปให้ไปทุกกลุ่มนะครับผมการันตีพระแท้ตัวผมเองรองบารมีผมทีมอยู่แล้วนะครับผมก็อยู่กับสายบารมีครูแรงมาเนี่ยน่าน่าจะข้ามหลายปีแล้วนะครับนะก็เป็นที่ปรึกษาหลายๆท่านนะครับนะหลายๆท่านก็เรียนรู้จากผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเซียนได้ละเยอะนะครับนะบางท่านก็เข้ามาดูบางทีก็ลืมนะครับลืมลืมว่าเราดูกันยังไงเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนนะครับนะก็ตั้งใจทำกับให้พี่เพื่อนทุกคนนะครับก็ศิษย์นุยานุศิษย์ที่กำลังเข้ามาใหม่ง่ายๆเลยศิษย์นุยานุศิษย์ที่เข้ามาใหม่ที่อยากจะเป็นเข้ามาได้เลยอ่ะมาดูนี่คือเล่มเดิมครับเล่มเดิมคืออะไรก็คือที่วัดเนี่ยจะมีการเรียกประมาณหกประเภทหรือหกช่างนะครับนะหรือหกช่างแล้วได้ที่ผมเรียกผิดก็เป็นเป็นหกช่างคนเนี่ยเป็นคนเลี่ยมเดิมนะครับยังเลี่ยมเลี่ยมกรอบไม่ค่อยเก่งนะครับตอนแรกๆตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าคนเก่งจะเลี่ยมนี้นี่คนเก่งจะเลี่ยมแบบนี้อ่านี่คนเก่งอ่าคนเก่งจะเลี่ยมแบบนี้เห็นไหมครับจะบางนี่เขาเรียกว่าบางเห็นไหมครับคนเก่งตอนนั้นว่าเพราะว่าตอนนั้นอายุอ่าปีพศด้วยหลายๆอย่างบางคนยังไม่เก่งนะครับนะอ่านี่อ่ะเรามาดูให้สังเกตเลยนะครับนะให้สังเกตเลยผมจะเรียนรู้กันแบบง่ายๆนะครับนะเรียนรู้ข้างหน้าให้สังเกตใบหน้าหลวงพ่อนะครับนะอันนี้เรามา cover ใหม่เผื่อสมาชิกท่านใดที่เข้ามาแล้วยังเรียนรู้ไม่เป็นจะดูที่ไหนไม่เป็นก็ดูกันตรงนี้นี่ดู เห็นไหมครับ นี่คือลายน้ำมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องของรูปถ่ายหลวงพ่อกวย ย้อนยุคยอดนิยม รูปถ่ายปีหกหนึ่งหรือรุ่นบูชาครู เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ ให้สังเกตลายน้ำดีๆนะครับให้สังเกตลายน้ำดีๆอ่ะแล้วผมซูมให้นิดหนึ่งแล้วทุกคนจะได้เห็นชัดๆหน่อยอ่ะดู เห็นไหมครับ นี่คือลายน้ำตัวแท้นะครับนะลายน้ำตัวแท้เลย เรียนรู้กับผมนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมบอกทุกจุด จุดจ่ายตังค์ที่ผมซื้อเลย ใครดูเป็นนะครับ ก็จะได้รู้ว่าแท้เก๊เป็นยังไง นะครับ ให้ดู สังเกตตรงที่ลายน้ำเนี่ยและเนี่ยผมจะให้ดูข้างหูตรงนี้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยลายน้ำตรงเนี้ยจะถึงข้างหลวงพ่อเลยเกือบเกือบกระเดื่อง เห็นไหมครับ นี่เลย เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ จำให้แม่นนะครับจำให้แม่นดูให้แม่นนะครับ ดูให้แม่น อีกหนึ่งที่นะครับนะที่สำคัญเลยอีกหนึ่งที่ให้สังเกตตรงที่ ข้อแขนของอ่าหลวงพ่อนะครับนะข้อแขนหลวงพ่อตรงนี้ นะครับ ข้อแขนหลวงพ่ออ่าดู เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ ลายน้ำจะเป็นแบบนี้ ตัวแท้นะครับตัวแท้นะ อ่านี่คือตัวแท้ อีกหนึ่งที่นะครับนะอีกหนึ่งที่ให้ดูตรงนี้ ข้อมือตรงที่ท่านนี่ครับข้อมือตรงท่านนี่จะเป็นลายน้ำเฉียงลงมาอย่างนี้เฉียงดูปลายไม้ผมดีๆนะเฉียงเฉียงเฉียงอ่าดู เห็นไหมครับ นี่ลายน้ำจะเป็นแบบนี้ นี่คือลายน้ำตัวแท้เลย ผิดจากตรงนี้ไปให้ทุกคนพิจารณาเอาว่าเก๊หรือแท้นะครับนะนี่เลย อ่ะ ทุกคนดูเป็นแล้วนะครับนะให้สังเกตตรงนี้ต่อเลย นะครับอีกหนึ่งที่สังเกตชื่อฟอนต์ หลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตรามอำเภอสันจังหวัดชัยนาทอ่ะให้ดูตัวฟอนต์หนังสือดีๆนะ เห็นไหมครับ ตัวฟอนต์จะเป็นเส้นคมนะครับแล้วก็มีตัวซ้อนอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีคราบคล้ายๆคล้ายๆคราบเหลือง อ่า บางองค์ก็ไม่มีก็มีนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนมันอยู่ที่เครื่องปริ้นนะครับนะหรือเครื่องเครื่องปริ้นของจากโรงงานอ่าง่ายๆเลยเห็นไหมครับ อ่าชัดไหมไม่ชัดเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกล้อง ดี สี่สิบ ให้ นะครับนะตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำ เซียนในใหม่ส่วนมากจะใช้กันนะครับนะเซียนในใหม่จะใช้กัน เห็นไหมครับนี่อ่าชัดเดิมหน่อย เห็นไหมครับตัวนี้ อ่า อีกหนึ่งที่อ่าดู เห็นไหมครับนี่คือวัดโคสิตาราม เห็นไหมครับ อ่า ง่ายๆนะครับเรียนรู้กับผมง่ายๆอ่าอีกหนึ่งที่นะครับนะให้สังเกตเลย นี่คือตะเข็บคู่ นิยม นะครับตะเข็บคู่นิยมเดี๋ยวผมจะทำแบบตะเข็บคู่ให้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำตะเข็บเดี่ยวให้อีกแล้วก็ไม่ตะเข็บให้อีกนะครับนะอ่าและให้สังเกตนะครับนะมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยครับพิด้านหลังมาแล้วมุมใดมุมหนึ่งจะมีเส้นนะครับนะลายน้ำเป็นเลยน้ำหรือไม่ได้เส้นหรอกเป็นเม็ดสีแล้วกันเม็ดสีลายน้ำข้างใดข้างหนึ่งจะต้องมี ข้างใดข้างหนึ่งจะต้องมี อันนี้ผมเห็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า อ่าเห็นชัดลางๆแล้วเนี่ย มาดูนะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าแสงมันเข้าไม่ถึง อ่าเห็นไหมครับนี่จะเป็นเม็ดสีวิ่งเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเป็นเม็ดสีวิ่งเลย ส่วนเรื่องที่สำคัญจีวรเต็มไม่เต็มอันนี้ผมไม่ขอเคสเพราะว่าจีวรนี้ไม่ใช่จีวรที่ นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับจะเป็นจีวรที่เขาเรียกว่า สังฆทานหรือจะเป็นอาบน้ำสงฆ์ที่อยู่ในวัดโคสิตารามแล้วมันเยอะนะครับแล้วก็เข้ามาทำ นะครับทำมาเป็นใส่แล้วด้านหลัง นะครับแล้วก็คำว่าตะเข็บคู่ตะเข็บเดี่ยวดูยังไงนี่คือตะเข็บเดี่ยว อ่าถ้าเดี่ยวคือเส้นเดียวถ้าตะเข็บคู่คือสองเส้นเห็นนะครับผมจะชี้ให้ตามเลยถ้ามาเส้นเดียวคือตะเข็บเดี่ยวถ้ามาสองเส้นคือตะเข็บคู่นะครับนะที่วัดจะนิยมสุดคือตะเข็บคู่แบบนี้นี่คือเลี่ยมเดิม อ่าง่ายๆนะครับนะเรียนรู้ง่ายๆ การเลี่ยมก็จะมีการปาดอิทธพานภาพของการเลี่ยมช่างนี้มีทั้งหมดหกช่างถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ตอนเลี่ยมเนี่ยหลายๆวิธีก็มีนะครับนะหลายๆวิธีการเลี่ยมไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากผมจะเล่นเลี่ยมเดิมนะครับนะเลี่ยมเดิม อ่าเลี่ยมเดิม อ่ะเรามาดูกัน นะครับ นะครับง่ายๆนะครับวันนี้ก็เรียนรู้กันแบบง่ายๆเลย ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับนะทักเข้ามาทางช่อง YouTube ผมก็ได้หรือเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดทางนี้ นะครับทางนี้เลย ใครสงสัยข้อใดนะครับอยากจะเรียนรู้กับผม นะครับก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ จากวันนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะไม่สองวันเป็นวันทีก็ยังดีนะครับนะตอนนี้จะเข้ามาทำนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมให้ด้วยนะครับช่องเดียวรองบารมีปุถินคนเดียวที่จะ การันตีแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆศิษย์นุยาศิษย์ที่เก่งกว่าผมก็เยอะนะครับนะก็ขายพระแท้กันเยอะนะครับก็ ก็ต้องฝากพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ศิษย์นุยาศิษย์เข้ามาเยอะมากนะครับเราก็ต้องผมก็ต้องขอบคุณนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพี่โอแอดมินนะครับนะโอวัดจันทร์หรือจะเป็นพี่หลายๆคนที่ผมรู้จักนะครับพี่มนทนอย่างเงี้ยหรือจะเป็นพี่จตุรงค์หรือต่างๆนานาที่ผมรู้จักเยอะนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับนะก็ให้ความร่วมมือให้กับผมแล้วก็ให้ผมใช้พื้นที่นะครับนะให้ผมใช้พื้นที่แล้วก็ให้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อก็ต้องขอขอบคุณมากจากวันนั้นถึงวันนี้น้องไม่เคยลืมบุญคุณกับพี่ๆเพื่อนเลยแล้วก็พี่ชายหลายๆท่านนะครับที่ให้ผมมีที่ยืนนะครับและเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยวันนี้ผมก็อยากจะเรียนรู้อะไรก็เข้ามาทักทายที่ช่อง YouTube ผมตามนี้นี่นี่ตามนี้ตามนี้ตามนี้เลยนี่ครับช่อง YouTube ผมคิดดูแล้วกันผมทำก็ หกพัน กว่าจากผมไม่มีผู้ติดตามนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นะครับนะก็ หมื่นแปดพัน ขึ้นแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่เข้ามากดติดตามวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ อี พี หน้า จะทำองค์นี้ให้ อ่าเป็นรูปถ่ายนั่ง กระดานสามแผ่น หลังสายสิญจน์ อ่า เรามา cover กันใหม่นะครับนะเรียนรู้กันใหม่หลายๆท่านที่เข้ามายังไม่รู้ยังไม่เป็นจะได้เป็นนะครับจะได้เป็นและเรียนรู้พร้อมกัน วันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ นะครับก็ ให้เพียงเพื่อนนะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ